นะแล้วทุกท่านควรเริ่มต้นตอนไหนจึงจะดีที่สุด ถ้าตอนนี้สนใจแล้ว เมื่อวานนี้ฮะคือวันที่เริ่มต้นที่ดีที่สุด ไม่ใช่วันนี้ แต่เมื่อวานนี้เราไม่สามารถกลับไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นเริ่มต้นทันทีตอนนี้ ทำไมจะต้องเริ่มต้นตอนนี้ ผมจะแบ่งปันจากกราฟนี้ให้ดูว่าโอกาสของประเทศไทยอยู่ตรงไหน นี่คือกราฟของการเจริญเติบโตของธุรกิจเครือข่ายทุกๆ บริษัทที่ผ่าน ห้า ปีแล้วไปรอด เพราะธุรกิจเครือข่ายส่วนมากจะตายก่อน ห้า ปีทั้งสิ้น บริษัท Organo Gold ตอนนี้ ห้า ปีครึ่งแล้วนะครับ จะขึ้น หก ปีแล้วรอดครับ แล้วก็อันดับหนึ่งของโลกฮะในการสร้างรายได้ให้กับนักธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยครับว่าประเทศไทยนั้น ตอนที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้ยังไม่ Grand Opening ยังไม่ Grand Opening ครับกำลังจะ Grand Opening เร็วๆนี้ โอกาสของท่านคือ ตรงนี้ฮะ ตรงลูกศรชี้เลยครับ get in here เพราะช่วง pre launch ในประเทศไทยนั้นเนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้ว Grand Opening นั้นคือช่วงจุดตัดตรงนี้ เมื่อจุดตัดตรงนี้จะเข้าสู่ช่วง Momentum Phase เลยฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มหาเศรษฐีเศรษฐีเงินล้านนั้น people get rich ตรงนี้เยอะมากเต็มไปหมดเลยในทุกบริษัท เราอยู่จุดนี้ครับ เป๊ะพอดีเลยฮะเพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านตัดสินใจเข้าร่วมสร้างธุรกิจกับเรา และให้เวลาเต็มที่ สอง ปี ท่านจะไปกับคลื่นสึนามิแห่งความสำเร็จของเราฮะจนบริษัทเข้าสู่ปีที่ ห้า ท่านนั้นสามารถเกษียณได้เลยฮะรายได้จะพุ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นี่คือโอกาสครั้งเดียวของชีวิตฮะโอกาสครั้งเดียวของชีวิต เพราะว่าการ Grand Opening นั้นมีได้ครั้งเดียว แล้วตำแหน่งในบริษัทของ Organo Gold นั้นสำคัญมาก อย่างที่บอกเลยว่า positioning is key นั่นหมายความว่ามาก่อนอยู่ข้างบนมาหลังอยู่ข้างล่าง มาก่อนจะได้ผลลัพธ์มาก ดูครับได้ผลลัพธ์อย่างไร ถ้าเป็นคุณตัดสินใจวันนี้มาก่อน เพราะว่าในวันนี้นะไม่ได้มีท่านคนเดียวนะครับ เข้าฟังมีคนเข้าฟังเยอะมากนะครับ เยอะมากเพราะว่าโมเมนตัมในธุรกิจเราสุดยอดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเริ่มก่อน คนต่อๆไปที่ตัดสินใจช้ากว่าท่านนั้นนะจะมีโอกาสที่จะอยู่ใต้ท่าน ท่านจะได้รับ benefit จากเขาอย่างแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนที่อัปเกรดเป็น Gold นั้นได้ หนึ่งพัน แต้ม เขานั้นจะสร้างแต้ม หนึ่งพัน แต้มเป็นของท่านด้วยฮะนะเป็นของท่านด้วย เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าสำคัญมาก แต่ถ้าท่านตัดสินใจช้า โอ้รอก่อน สมมุติว่าคนที่เป็นตัวเขียวตัวเหลืองตัวชมพูนี่นะฮะเขามาพร้อมท่าน แต่เขาตัดสินใจก่อน แล้วท่านตัดสินใจที่หลังท่านไปอยู่ใต้เขา สมมุติว่าคนสีเหลืองนะฮะนะคนที่อยู่ในสีเหลืองนี้เริ่มเป็น Gold Package ทำแต้มประมาณ หนึ่งพัน แต้ม แต้มเหล่านี้คุณไม่ได้นะครับนะคุณไม่ได้นะฮะแต้มเหล่านี้เนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าคนสีเขียวนี่ได้ไปเลยฮะนะสุดยอดมากเพราะฉะนั้นและถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยขึ้นตำแหน่ง Diamond มีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน คุณอยากให้คนที่มีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน อยู่ใต้คุณหรืออยู่เหนือคุณละ แต่เป็นผมผมขอให้เลือกให้เขาอยู่ใต้ผมครับ แบบนี้แบบอันแรกดีกว่า สุดยอดกว่ามากเลย องค์กรคุณจะใหญ่มหาศาลมาก คุณจะทำรายได้เยอะ มากๆเลยครับ ธุรกิจนี้สำคัญอย่างไร สำคัญตรงที่ว่าเป็นธุรกิจที่ เติบโตเร็วที่สุดในโลก โมเมนตัมแรงที่สุดในโลกระดับ แปดจุดสี่ แม้แต่นักมวยระดับโลกอย่างแมนนี่ปาเกียวยังตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจนี้เลย แมนนี่ปาเกียวชูหนึ่งนิ้วนั่นหมายความว่าเป็นนักธุรกิจ Organo Gold นะครับ สุดยอดไหมฮะ แมนนี่ปาเกียวนี่รวยอยู่แล้วนะครับ ต่อยแต่ละไฟต์ได้เงินหลายร้อย หลายสิบหลายร้อยล้านดอลลาร์ แต่แมนนี่ปาเกียวยังทำธุรกิจ Organo Gold เพราะเขาเห็นโอกาส ไม่ใช่แมนนี่ปาเกียวอย่างเดียว เกรกนอร์แมนฉลามขาว ซึ่งเป็นนักกอล์ฟอันดับต้นๆของโลก เป็นรองแค่ไทเกอร์วูดเท่านั้น ก็สมัครทำธุรกิจนี้ปัจจุบันอยู่ตำแหน่ง Ruby ครับ ลูกค้าคนสำคัญของเขาคือไทเกอร์วูดฮะ ดื่มกาแฟ Organo Gold ทุกวันนะเพื่อสุขภาพของเขา เพราะฉะนั้นถึงเวลาของท่านหรือยังนะท่านเห็นโอกาสหรือเปล่า เราจะมาดูกันครับว่า ทุกท่านจะได้อะไรจากการร่วมเป็นกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราเข้าเป็นทีมเดียวกับเรา หนึ่งเลยครับ ตัวผมเองได้รับการ training จากโฮตันบัคอย่างละเอียด สี่ ชั่วโมงเต็ม นี่คือคนที่ทำรายได้อันดับหนึ่งของโลก นี่คือห้อง private training ประเทศไทยครับ โรงแรมเซนทารา ผม train กับโฮตันบัคสี่ชั่วโมงเต็ม โฮตันบัคสอนอย่างละเอียดเลยว่าทำอย่างไรเขาถึงมีรายได้ สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน ตอนนี้ผมรู้หมดแล้ว ทุกท่านเห็นภาพไหมล่ะว่าทำไมเราถึงสามารถช่วยให้คนสร้างรายได้ได้จำนวนมาก นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมจะถ่ายทอดให้กับทุกท่าน สิ่งที่ทุกท่านจะได้รับก็คือความรู้ที่สุดยอดที่ผมได้รับจากคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในวงการนี้ เพราะฉะนั้นท่านจะได้เรียนรู้วิชาแล้วก็วิธีการสร้างธุรกิจให้เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วทันที ภายใน หนึ่งถึงสาม วันแรกเท่านั้น ท่านเหมือนกับสร้างวัวครับ วัวแม่นมพันธุ์ดีนะ ที่รีดนมออกมาจะมีเงินไหลออกมาตลอดเลย นะ นี่คือวิชาที่เขาเรียกวิชา Cash Cow ที่ผมนั้นจะแบ่งปันให้กับท่านได้เรียนรู้อย่างแน่นอน ถ้าท่านร่วมเป็นหุ้นส่วนในองค์กรเดียวกับเรา ไม่ว่าใครจะเชิญท่านมาก็ตาม ท่านจะเกิดผลลัพธ์ภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ สอง คือท่านจะได้รับการฝึกอบรมพัฒนาทักษะในการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง เข้าฝึกอบรมปุ๊บรายได้พัฒนารายได้พัฒนา ซึ่งฝึกอบรมทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบสัมมนาสด เพราะฉะนั้นท่านจะไม่ถูกทิ้งอย่างเดียวดายอย่างแน่นอน ไม่ว่าปัญหาอะไรที่ท่านได้เคยเจอมาในธุรกิจเครือข่ายก็ตาม คือเริ่มต้นไม่รู้จะไปยังไง เรามี step by step ทีละขั้นทีละตอนให้ท่านได้เดินตามเลยว่าทำแบบนี้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่านเดินตาม ท่านไม่ต้องไปคอยเหยียบหนามเหยียบหินให้เจ็บ เรากรุยทางเรียบร้อย ปูปูพรมแดงให้เรียบร้อยเลย ท่านเข้ามาถึงปุ๊บทำตามที่เราบอก เกิดผลลัพธ์อย่างแน่นอน แล้วก็รวดเร็วด้วย ไม่ต้องลองผิดลองถูกเจ็บตัว ไม่ต้องเจอคนที่ไม่รู้จริง แล้วมาบอกว่ารู้จริง แล้วเชิญท่านเข้าร่วมธุรกิจ เพราะว่าหุ้นส่วนนักธุรกิจ Organo Gold ในประเทศไทยนั้นได้รับการถ่ายทอดจากคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก แล้วเราก็ยังถ่ายทอดวิชานี้อยู่โดยตลอด นักธุรกิจ Organo Gold เท่านั้นที่จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ฮะเพราะฉะนั้นท่านจะได้เรียนรู้ทุกอย่างอย่างแน่นอนละเอียดยิบ step by step มีขั้นตอนบอกและท่านไม่มีวันที่จะหมดหนทางในการขยายธุรกิจเลยเพราะว่าทุกท่านเห็นแล้วว่าผมทำอะไรได้บ้างผมสามารถช่วยท่านนั้นสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังอย่างต่อเนื่องในการสร้างธุรกิจดังไม่มีวันจบสิ้น รายชื่อผู้มุ่งหวังนั้นเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ในการทำธุรกิจถ้าเส้นเลือดใหญ่ตีบหรือว่าขาดแล้วไม่มีรายชื่อเข้าสู่ธุรกิจแล้วท่านไม่สามารถขยายธุรกิจได้รายได้ท่านจบ ไม่มีรายชื่อลูกค้าทำให้ท่านนั้นสามารถกระจายสินค้าได้ราย ธุรกิจท่านจบแต่สิ่งที่เป็น จุดแข็งของผมเลยคือผมสามารถสร้างรายชื่อผู้หวังได้ไม่มีขีดจำกัดเลย และผมสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับหุ้นส่วนเพื่อนๆในองค์กรผมได้ทุกคนไม่ว่าท่านจะเข้าร่วมกับใครก็ตามในองค์กรนะที่ท่านได้รับการแนะนำมาจากคนคนนั้นนะครับข้อสามคือท่านจะได้รับการสนับสนุนแบบทั้งส่วนตัวท่านจะได้รับ ท่านจะมีที่ปรึกษาส่วนตัวอย่างน้อยห้าชั้นครับ นะห้าชั้นลึกเนี่ยจะมีคนคอยช่วยท่านนะห้าคนให้ท่านนั้นสามารถที่จะมีที่พึ่งได้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าคนที่แนะนำท่านโดยตรงพูดง่ายๆคือสปอนเซอร์ของท่านไม่สะดวกจะมีคนคอยช่วยท่านอีกสี่คนเลยฮะ นะให้คุณนั้นสามารถที่จะสร้างรายได้ทันทีแก้ปัญหาได้ทันทีแล้วก็สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นนี่คือภาพความสำเร็จของ Organo Gold ในช่วงเปิดตัวแรกๆยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะผู้คนมากมายครับทดลองกาแฟแล้วสุดยอดมากต่างกระโจนเข้าร่วมธุรกิจกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็สร้างผลลัพธ์เปลี่ยนชีวิตกันเยอะแยะมากมายแล้วผมกำลังยื่นกุญแจ นะทองคำดอกนี้ให้กับทุกท่านเพื่อที่ท่านนั้นจะได้มีกาแฟทองคำนะเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมให้กับท่าน สิ่งที่ท่านต้องทำคือตัดสินใจจับมือเข้าร่วมธุรกิจกับเราเลือกเปิดแพ็กเกจโกลงทุนแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นแล้วก็เรียนรู้วิธีการทำงานแล้วสร้างผลลัพธ์ภายในสามวันเลยทันที ถ้าท่านทำอย่างที่เราบอกนะครับท่านสามารถคืนทุนได้ภายในหนึ่งเดือนเท่านั้นและที่เหลือคือกำไรทั้งสิ้นท่านจะมีความสุขมากในการทำธุรกิจจับมือเข้าร่วมกับเราทันทีครับถ้าท่านเบื่อชีวิตการทำงานประจำท่านต้องตอกบัตรทุกวันถ้าท่านเป็นคนทำงานประจำนี่คือโอกาสที่ทำให้ท่านนั้นกำจัดงานประจำออกจากชีวิตกำจัดเจ้านายที่ท่านไม่ชอบออกจากชีวิตในกรณีที่ท่านไม่ชอบงานประจำกับเจ้านาย แต่ถึงแม้ถ้าท่านรักงานประจำรักเจ้านายไม่มีอะไรผิดเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านไม่รังเกียจในการที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเอาไว้เตรียมตัวก่อนเกษียณ ถ้าเกษียณแล้วไม่มีรายได้ช่องทางหนึ่งจะอยู่อย่างไร จะดูแลครอบครัวอย่างไร เพราะฉะนั้นนี่คือหนทางที่ท่านจะเริ่มต้นได้โดยมี professional หรือว่าคนที่รู้จริงคอยแบ่งปันวิธีการนี้ให้กับท่าน ถ้าท่านเบื่องานประจำนี่คือหนทาง ถ้าท่านต้องการมีบ้านหลังใหม่มีรถคันใหม่แบบนี้นี่คือบ้านของนักธุรกิจ Organo Gold นักธุรกิจ Organo Gold มีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งครับคือซื้อเงินสดทุกอย่าง นะครับบ้านหลังนี้หนึ่งล้านเหรียญครับซื้อเงินสด นะหนึ่งล้านเหรียญครับสามสิบล้าน ซื้อเงินสด นักธุรกิจ Organo Gold ซื้อบ้านซื้อเบนซ์ซื้อลัมโบกินี่ซื้อเงินสดทั้งหมด เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งครับว่า ท่านจะได้เรียนวิชา Cash Cow คือรีดนมวัวออกมาเป็นเงินทำอย่างไร ธุรกิจเครือข่ายนั้นทำง่าย ท่านจะต้องรู้ครับว่าต้องทำช่วงแรกสามวันแรกอย่างไร ผมแนะนำเลยนะต้องทำให้เร็วทำให้แรงด้วยวิธีการที่ง่าย simple และไม่เกิดปัญหาใดๆในการทำธุรกิจเลย ถ้าท่านตามตามอย่างที่เราแบ่งปัน ภาพนี้กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ตอนนี้นักธุรกิจในประเทศไทยนั้นยังอยู่ในระดับหลักร้อยหลักพันนะถ้า Grand Opening แล้วเราทำในประเทศไทยไปแล้ว ห้า ปีจะมีธุรกิจหลักหมื่นหลักแสน ทุกท่านเห็นภาพไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทุกท่านที่กำลังฟังข้อมูลนี้อยู่ ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ Organo Gold ทันทีครับ ทันทีเดี๋ยวนี้ติดต่อผู้นำที่แนะนำท่านทันที ถามเขาเลยว่าผมขอเริ่มแพ็กเกจโกดิฉันขอเริ่มแพ็กเกจโกแล้วคุณจะช่วยฉันเกิดผลลัพธ์ภายในสามวันได้จริงใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหมว่าวิชานี้คืออะไร แน่นอนเขาจะตอบท่านได้เลยว่าเขารู้และเขาสามารถช่วยท่านได้ และอย่าลืมว่าจะมีคนคอย support ท่านอีกสี่ชั้นลึกข้างบนนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านตั้งเป้าหมายไว้เลยฮะว่า ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ในระยะเวลาที่ท่านต้องการเช่นหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนท่านสามารถได้อย่างแน่นอนเข้ากระเป๋าทันที อิสรภาพทางการเงินและเวลาแบบนี้ จะเกิดขึ้นกับท่าน อย่าลืมนะครับว่าเราอยู่ในจุดนี้ครับ จุดนี้ถ้าท่านตัดสินใจช้าแค่วันเดียวหรือไม่กี่วัน แล้วเวลามันผ่านไปเร็วมาก ท่านจะมาเข้าช่วงไหน ช่วงที่บริษัทนั้นเติบโตเต็มที่ไปแล้วเสถียรแล้ว หรือช่วงที่คนยังทำน้อยมาก คุยกับใครก็ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครทำเลย แต่เมื่อให้ข้อมูลแล้ว โอ้โห ระเบิดเถิดเทิง คนอยากทำธุรกิจระเบิดเถิดเทิงครับ อย่าลืมว่า positioning นะตำแหน่งสำคัญมากในการเริ่มต้น เริ่มช้าเสียผลประโยชน์เยอะมาก เริ่มเร็วนั้นได้ผลประโยชน์เยอะมากนะท่านจะนึกไม่ออกเลยว่าผลประโยชน์ที่ท่านเสียจากการเริ่มช้านั้น มันจะเยอะขนาดไหนจนกระทั่งท่านประสบได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา โทรติดต่อคนที่แนะนำท่านทันทีครับว่าจะช่วยให้ฉันมีรายได้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเข้ากระเป๋าภายใน สามสิบ วันได้อย่างไร ตัดสินใจเข้าร่วมเลยครับ แล้วสร้างผลลัพธ์ภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ทันที เอาละครับสำหรับวันนี้ผมกมลเวชเมืองศรีนะครับ เชื่อว่าทุกท่านนะนะเห็นผลงานของนักธุรกิจที่เข้าร่วมธุรกิจแล้วทำตามอย่างที่เราบอกแล้ว ถ้าต้องการสร้างผลลัพธ์ลงมือทำทันที แล้วก็อย่าพลาดที่จะเรียนรู้วิชาในการสร้างธุรกิจนี้ แล้วเราจะมีสูตรในการสร้างธุรกิจให้ท่านทันทีว่าเริ่มต้นปุ๊บทำอะไร แล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ทำอะไร แล้ว หนึ่ง สัปดาห์ทำอะไร สอง สัปดาห์ทำอะไร แล้วถ้าท่านต้องการมีรายได้ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน ภายใน สามถึงหก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ต้องทำอย่างไร เราบอกได้หมด ไม่ว่าความฝันของท่านจะคืออะไร เราสามารถที่จะมีแผนนะการทำธุรกิจและแผนการลงมือทำให้กับทุกท่านได้ได้ลงมือทำอย่างทันที เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ติดต่อทันนะคนที่แนะนำท่านทันที แล้วลงมือสร้างระบบ การสร้างธุรกิจนะทำให้ท่านมีวัวนมที่รีดนมออกมาเป็นกระแสเงินสดหลั่งไหลเข้ากระเป๋าท่านอย่างต่อเนื่องวิถีชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างมากมายให้นึกภาพดูนะครับว่าถ้าท่านตัดสินใจตรงนี้แล้วเข้าร่วมนั้น โอกาสชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือนั้นอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วให้เวลาการทำธุรกิจกับเราอย่างจริงจังแค่สองปีเท่านั้น นึกถึงคำว่าเกษียณได้ครับ นะนึกถึงคำว่าเกษียณได้ธุรกิจเครือข่ายถ้ารู้วิธีการทำอย่างถูกต้อง จะประสบความสำเร็จง่ายมากโดยส่วนมากแล้วที่คนทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าโดยส่วนมากในแต่ละบริษัทนั้น นักธุรกิจไม่รู้วิธีการสร้างธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องครับ แต่ผมเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งของโลกทุกท่านคิดว่าสิ่งที่เขารู้ work ไหมล่ะแน่นอน work อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้น หวังว่าทุกท่านนะครับจะได้มาเป็นหุ้นส่วนกับเรานะได้มาเจอกันตัวเป็นได้มาร่วมสร้างธุรกิจ หวังว่าเราจะได้ช่วยให้ท่านนั้นได้เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงอย่างที่ท่านต้องการไว้เอาละครับ โทรหาคนที่ท่านเชิญมาทันทีหรือว่าในหน้านี้มีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกข้อมูลมีลิงก์ให้ท่านกดมี กดแชร์กดไลค์กระจายข่าวสารข้อมูลในหน้านี้ให้เต็มที่ นะถ้ามีแบบฟอร์มมีปุ่มให้ท่านกดกดเลยฮะเพื่อที่ท่านนั้นจะได้กรอกข้อมูลเพื่อเข้ารับการสัมภาษณ์เพราะผมบอกแล้วยกตัวอย่างเช่นในกรณีของผมเองนั้นนะผมจะรับคนเข้าร่วมสร้างธุรกิจกับผมแค่เดือนละยี่สิบคนเท่านั้นเพราะผมจะได้มีเวลาในการดูแลทุกๆคนให้เกิดผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการ นะผมไม่รับเยอะนะยี่สิบคนเท่านั้นแล้วหุ้นส่วนของผมทุกคนนั้นก็จะรับกันแค่เดือนละ สิบถึงยี่สิบ คนเท่านั้นเพราะเราโฟกัสในช่วยในการช่วยให้คนนั้นเกิดผลลัพธ์อย่างมากนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าท่านนั้นเอ่อเดี๋ยวค่อยคิดดูก่อนแล้วจะได้เข้าไม่ได้เข้านะครับ คนจริงจังเรามีเกณฑ์ในการคัดเลือกหลายอย่างอะจริงจังหรือเปล่ามุ่งมั่นหรือเปล่าแล้วก็มีเกณฑ์ในการคัดเลือกอีกประมาณสิบเกณฑ์ ผมแนะนำว่าให้ติดต่อทันทีเพราะว่ามาก่อนได้ก่อนมาหลังได้หลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับแล้วผมก็อยากให้ทุกท่านนั้นเนี่ยได้เริ่มสร้างโมเมนตัมในการสร้างธุรกิจทันทีเดี๋ยวผู้นำของท่านจะบอกครับว่าจะทำให้ท่านนั้นได้ใช้ระบบการสร้างธุรกิจที่เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็วนี้ได้อย่างไรนะครับโอกาสหน้าพบกันครับสวัสดีครับ
Few minutes, you are going to hear about an industry that is exploding across the world. You'll discover a product that is revolutionizing that industry. And you'll see a company and an opportunity that is creating financial freedom for people all over the planet. And the best part? You're about to see how you can be a part of it.
Since we start uh, Organo Gold, our life changed a lot.
Organo Gold has been good to us.
The industry is coffee, one of the hottest, fastest-growing trends in the world. In fact, according to the Coffee Research Organization, more than four hundred billion cups of coffee are consumed each day, making it the most popular beverage in the world. Statistics estimate that Americans consume four hundred million of those cups of coffee daily, which equals about four and a half thousand cups of coffee each second.
Every, everybody drinks coffee. You don't have to teach or or educate anyone about the product.
We have two things in a cup, okay? We have health, we have wealth.
It's a universal language on every single menu in every restaurant around the entire globe.
Many of us forget to do many important things in our life. Some of us forget to kiss our kids when we walk out of the door. Some of us may forget to, to tell our uh, favorite loved ones that we love them. But not one coffee drinker that I've ever met has ever forgotten to have their cup of coffee.
Coffee, the most popular beverage in the world. And that is what gave us an idea. What if you could take a product that over seventy-five percent of the population drinks every day, multiple times a day, and make it better? What if you can add the world's most incredible herb, Ganoderma, also known as the king of herbs, and add it to delicious coffee without changing the look, aroma, or flavor? Well, that's exactly what we did, and it's called Organo Gold.
It's amazing. Uh, we've got a lot of uh, people having fun, making money, uh, drinking coffee, feeling good, feeling good, lots of energy.
I love the way it tastes. I love the way it makes me feel.
I love the, the mocha. Absolutely love it.
So we don't have to remain to the people they drink coffee. They drink coffee anyway. The first thing they do in the morning, they drink coffee.
Ganoderma, the king of herbs, prized in Chinese and Asian medicine for thousands of years. At one time reserved for only the royal family. But don't take our word for it. Google it yourself. Organo Gold coffee is delicious, healthy, yet still less expensive than coffee shop or gourmet coffee. People who try it buy it, and most reorder every single month. That creates residual income. And that could create what we call at Organo Gold the economy equalizer for you and your family.
Sampling means that someone thinks enough about you to hand you a sample, to sit down for a coffee. So it's completely natural uh, for me to say, hey, how about joining me for a coffee? That's normal. How about going for a coffee? I have something important to talk about. Uh, there's a coffee break room. So it's a natural process to, uh, to invite someone over to try a sample of coffee.
You don't have to sell it. People, you almost just have to expose it and sample it.
We can't explain how delicious our products are. So you have to experience them.
It's easy. Sampling is easy. Uh, it's, I've never been able to sample anything.
It's simple. There's not a whole lot of moving parts to it.
I carry it around just like I would carry an American Express. I don't leave home without it.
Look, instead of spending millions on advertising or setting up expensive retail stores, we simply pay people like you. It's profitable, fun, and easy. All you have to do is give away samples of our incredible coffee.
Do you or anyone you know drink coffee, tea, or hot chocolate at least occasionally?
When you drink your coffee, how do you normally drink it? Black or with cream and sugar?
You ask them where do they normally purchase their coffee? Starbucks, King Soopers, whatever the place may be.
When was the last time Starbucks paid you a commission for drinking their coffee or sharing it with anybody else?
Never.
That is the only thing you do, and we win over and over and over.
Four simple little questions that are creating a phenomenon. Four simple questions that lead to massive sales. Four simple questions that are literally changing people's lives financially.
The lifestyle we have today is one of the best lifestyles we ever had.
The money I make now is like, it's unreal. It's really unreal.
The first thirty days, uh, we made some pretty significant income, income that I had never made before in a thirty-day period in my entire life.
It has been a, a big change in our lives.
You know, today, fast forward, I don't live with my dad anymore. Uh, <laughs> I don't drive a Malibu.
I wish I could take it to Jamaica and show my house and show my car and show how I live. <laughs>
That's the thing, we hadn't even scratched the scratch of what we're gonna do right now, and we're already living like kings and queens right now, so it's good.
Look, it's no secret. It's proven business. Starbucks made it socially acceptable to pay five dollars for a cup of coffee. McDonald's had been selling coffee for decades, but now rebranded and came up with a billion-dollar niche called McCafe. Burger King sells Seattle's best coffee. Wendy's, Dairy Queen, even chocolatier Nestle are in the game. Dunkin' Donuts even changed their whole logo to show not donuts, but coffee. Even Subway is now serving breakfast just to sell coffee. It's obvious, with all of these C E Os making decisions and making billions in the coffee market, we call that a clue.
Who gets to have work and fun at the same time? No one does. This is totally amazing.
It's a farm-based business. Yeah. It's not a home-based business, it's a farm-based business.
The industry is coffee. The company is Organo Gold. The opportunity is yours for the taking.
Timing and positioning is everything.
When you think of the perfect product to market in network marketing, I would say it had to be coffee.
Join us. Start your own exciting Organo Gold home-based business and get in on the ground floor of the coffee revolution. Discover a proven company with an exclusive, delicious product that is easy to share.
It's easy. It's simple. It's coffee.
Organo Gold, the new gold standard.